คุณออนเขาเชี่ยวชาญมาก ผมไปนั่งคุยเรื่องการเต้นกับคุณออน นะฮะคุณออน บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะฮะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเต้นมาก ผมแซวบ่อยแซวบ่อยมากเขาชอบไปเรียนเต้น นะฮะ แล้วก็คุณออนจะเป็นบุคคลที่ชวนกินเก่งมาก นะฮะ ไม่คุณออนนะชอบชวนจะมีเป็นดีแก๊งครับ คุณออนพี่พิมพ์อะไรเงี้ยชวนไปกิน ไม่ว่างเลยถ้าว่างจะไปกินกับเขา นะฮะหาอะไรกินกัน หาอยู่ฮะตั้งแต่อยู่วงการบันเทิงมาโอ้ไม่ค่อยมีสายกินด้วยเท่าไหร่เลย ในที่สุดผมก็เจอแล้ว เพื่อนที่ไปกินด้วยได้ นะฮะ ไม่นัก
เนาะ
อะไรนะฮะ
เหมาลงก็เหมาแล้ว เหมาลงของเขาเป็นแฟนอะ
ผมผมรู้สึกว้าวกับพี่โอมมากเลยนะ ผมเล่นมาแล้วผมก็แบบ พอแบบ พอผมแบบเล่นๆไปใช่ไหมจอมอนิเตอร์ผมก็เดินมาดูแล้วก็แบบ ธนาคารนึงแบบอะไรเงี้ยมีธนาคารลงไปเล่นกับพื้นแล้วก็แบบ ใช่ผมเห็นแล้วเป็นนกแล้วแล้วอย่างเงี้ยสีอย่างนี้เลยแล้วก็คืออย่างเงี้ย ผมว่าจริงๆอ่ะ วันวันหลังถ้าสามทุ่มจะมีมาสคอตนะฮะ ผมจะติดต่อแบบคนที่เต้น B-boy มา อะไรเงี้ยน่าจะดีน่าจะดีถ้าจะติดต่อคนที่เต้น B-boy มา มาใส่พวกมาสคอตอะไรพวกนี้
ทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจางไปจาก ใจ ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งใจทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจาก นี้ ใจฉันจะมีแต่ เธอ ใจฉันจะมีแต่ ขอบคุณครับ